เลือกเบอร์อะไรเลือกเบอร์อะไรบหนึ่งไหนชี้นิ้วดิเลขไหนเลขหนึ่งยังไงชี้นิ้วดิอ๋อเลขเบอร์อะไรครับเลือกเบอร์อะไรผมผมเลือกเบอร์อะไรหนึ่งให้รางวัลนะครับไปนี่ไว้ให้คุณตาคุณยายนี่อะไรเงาะอ่ะอุ้มไปเลยลูกอุ้มไปเลยนะคะอ่อุ้มไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อพี่น้องพี่น้องพีเลือกเบอร์อะไรครับชี้นิ้วหน่อยครับ อ๋ออ้าวเอออะระวงะังเลยระวังรถเบอร์รอ,อะไรอ๋อเหรอของพีเบอร์อะไรครับเีของพีเบอร์อะไรครับอ,อ๋อไม่พูดนะครับเจเจเบอร์อะไรครับนี่ หนึนะหนึ่อเก่งมากเลยอันนี้ลูกอะไรลูกอะไรผลไมไอะไรยิ้มยมาคอ